สวัสดีครับ ผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิต ก่อนอื่นผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน และคนไทยทุกๆคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนบนโลกนะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนั้นปลอดภัยจากพยานอันตราย และก็ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในปีนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษ แม้ว่าวันหยุดสงกรานต์ในปีนี้จะถูกเลื่อนออกไปนะครับในประเทศไทย แต่ก็ยังคงเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ ปีนี้ดาวอาทิตย์จะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะครับ ในวันที่ สิบสาม เมษายน ประมาณช่วง สามทุ่มสี่สิบห้า นะครับ บ่งบอกถึงการก้าวเข้าสู่วันปีใหม่ไทยนะครับ ตามหลักของดวงดาวที่โคจรย้ายเคลื่อนไปนั่นนะครับ อย่างสมบูรณ์ แล้วก็ใน สิบสอง ราศี สิบสอง ลัคนาเราก็จะมีดวงมาอัปเดตให้ทุกๆคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ให้กับทั้งทางผมและก็ทางทีมงานครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับ ท่านใดสนใจที่จะผูกลัคนาส่วนตัวดูดวงเนี่ยนะครับ ก็ add Line ไอ ดี เข้ามาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด เหมือนเดิมนะครับ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ถ้ามองจากภาพรวมของดวงชะตานะครับ พระราหูยังคงโคจรนะครับ ค้นทรัพย์นะครับ ดวงชะตาของตัวเราอยู่นะครับ รวมถึงได้กำลังจากทางมฤตยูนะครับ ที่อยู่ในภพวินาศนะเนี่ยนะครับ โคจรให้ผลกระทบในดวงชะตาของตัวเราด้วยนะครับ ในช่วงจังหวะ หลังสงกรานต์เป็นต้นไปนะครับ แต่ถ้าถามว่านะครับ มันจะหลุดเมื่อไหร่นะครับ อย่างกำลังของดาวมฤตยูที่จะโคจรหลุดในทำให้การเงินเราดีขึ้นนะครับ การเงินเราเบาขึ้นเนี่ยนะครับ จากการที่ไปร่วมกับดาวพระราหูมาค้นทรัพย์ ก็คือประมาณสักหลังช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ ในส่วนส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวพฤษภจะค่อนข้างจะโล่งแล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับ นอกจากมฤตยูเองนะครับ ที่มาทำเรื่องของการทำร้ายเรื่องการเงินของตัวเรา ซึ่งกำลังจะหลุดออก ยี่สิบห้า พฤษภานะครับ เตรียมตัวดีใจนะครับ นี่คือหนึ่งดวง ก่อนหน้านี้คือดาวพระพฤหัสกับดาวพระเสาร์นะครับ ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู ปกติถ้าอยู่แยกก็ไม่ไม่ไม่ได้ทำร้ายอะไรเรามาก แต่พอท่านมาอยู่รวมกันนะครับ ในช่วงที่ผ่านมามาอยู่รวมกันส่งผลให้การเงินนั้นมีรายจ่ายอย่างหนักนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ตอนนี้ได้หลบมุมออกไปแล้วนะครับ หลบมุมออกไปแล้วนะครับ เท่ากับว่าการเงินดีขึ้นสองดวงแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้นะครับเหลือแค่ดาวพระราหูอย่างเดียวนะครับ ที่โคจรค้นทรัพย์อยู่นะครับ ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ ราหูอยู่ในกระดุมพระของดวงใครนะครับ เขาจะเรียกว่าราหูค้นทรัพย์นะครับ แต่เรานะครับค้นทรัพย์ยังไงเราไม่กลัวนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถฝ่าวิกฤตนะครับ ให้เป็นโอกาสดีๆให้กับตัวของลัคนาราศีพฤษภได้นะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าดวงของแต่ละบุคคลแล้วแหละนะครับ ว่ามีอะไรอย่างไรนะครับ มีความรู้มีความสามารถมากแค่ไหนนะครับ แต่หลักๆแล้วเนี่ยนะครับ ราหูมารวมกับดาวพุธนะครับ ในภพกระดุมพระนะครับ มีความหมายไปในทางที่ว่าถ้าเรานะครับจะหาเงินจากการ สอนก็ได้นะครับสอนภาษาต่างประเทศหรือว่าหาเงินจากในเทคโนโลยีนะครับ เอาพวกตัวเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเข้ามานะครับมาเป็นตัวสอนมาเป็นตัวบอกนะครับเพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับดวงชะตาของตัวเราในช่วงจังหวะนี้นะครับซึ่งยังคงได้คุณดีเลยนะครับจากดาวพระราหูพระราหูแปลว่าอะไรต่างประเทศต่างชาติต่างศาสนานะครับ มฤตยูก็แปลว่าค้นคว้าวิจัยพิสูจน์อย่างเงี้ยนะครับเมื่อท่านเข้ามาโคจรรวมกันถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการสอนภาษาอย่างเงี้ยนะครับสอนออนไลน์ก็ได้นะครับสอนตามโลกโซเชียลเลยไม่ต้องไปเจอไม่ต้องไปพบเจอตัวเลยนะครับก็สามารถทำได้ปลอดภัยจากเชื้อโรคด้วยนะครับที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในณปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ พฤษภเองนะครับ ถ้าเรามีความรู้ดีนะครับเรามองตัวเราก่อนว่าถ้ามีภาษาดีโอเคเราลุยเลยนะครับสองนะครับ ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับหลายๆคนนะครับสามารถทำอาชีพเกี่ยวกับพวกประกันชีวิตนะครับเพราะว่าอะไรดาวพฤหัสดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับโคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะนะครับสุภะคือความเจริญนะครับ ถ้าเรานำในส่วนส่วนนี้นะครับมาเป็นรายได้เสริมนะครับให้กับดวงชะตานะครับหลายๆคนเลยนะครับก็สามารถนะครับทำได้เพราะว่าดวงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการงานรู้สึกว่าจะเครียดนะครับจะหนักไปนะครับเลยทำให้ว่า หลายๆคนไม่ผ่านจุดๆนั้นมานะครับหลายๆคนถูกบอกว่างงานอะไรประมาณนี้นะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับรายได้เสริมนะครับจะสามารถทำได้ณปัจจุบันนี้ก็คือประกันชีวิตนะครับหรือว่าถ้าไป ในเรื่องของโลกโซเชียลนะครับ digital marketing นะครับขายออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับยังสามารถทำได้อยู่นะครับโดยจับสินค้าจากต่างประเทศเราเนี่ยแหละนะครับหรือว่า ราหูเนี่ยไม่ได้แปลว่าต่างประเทศอย่างเดียวแปลว่ารูปแบบที่ไม่เหมือนใครรูปแบบแปลกๆนะครับของแปลกๆของแหวกอย่างเงี้ยนะครับของแหวกแนวนะครับก็สามารถนำมาเป็นสินค้านะครับเพิ่มเติมให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆท่านนะครับที่ว่างงานในช่วงที่ผ่านมาอยู่ได้นะครับก็จะสามารถ ประกอบอาชีพได้แล้วกันนะครับเพราะนั้นนะครับเรื่องมฤตยูที่เป็นตัวทำลายเราเปลี่ยนมาเป็นในเรื่องของ การค้าออนไลน์การตลาดออนไลน์แบบนี้นะครับโอเคแล้วดีข้อที่หนึ่งนะครับ พระราหูร่วมดาวพุธนะครับในเรือนของการเงินการเงินไม่ได้แปลว่าการเงินอย่างเดียวแปลว่าความรู้ที่ติดตัวมาเพราะฉะนั้นใครมีปัญญาความรู้ในการสอนนะครับสอนภาษาต่างประเทศสอนการทำอะไรก็ได้ที่มันแปลกๆนะครับเราเอามา เปิดสอนออนไลน์เลยก็ได้นะครับก็จะเป็นรายได้ที่ดีเพิ่มมาในส่วนที่สองนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ในเรื่องของ ประกันที่ผมบอกไปนะครับ เพราะนั้นลองเอามาใช้นะครับ มาพลิกแพลงในชะตาชีวิตของเราดูนะครับ ก็จะสามารถทำได้ ไม่ใช่ว่าคนว่างงานจะทำอย่างเดียวนะครับ คนที่มีงานทำอยู่แล้วเนี่ยนะครับ เราก็ดัดแปลงได้เพราะมฤตยูเป็นตัวแห่งการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงราหูเองด้วยเนี่ยนะครับ ยังคงให้คุณในประโยชน์อยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องมีความคิดที่แปลกๆ เพราะอยู่ในเดือนกดุมภะแล้วไงครับ วินาศนะด้วยนะครับ ต้องมีความคิดที่แปลกๆ ไม่เหมือนใครนะครับ ทำสร้างผลงานออกมานะครับ เปลี่ยนแนววิถีความคิดของตัวเรานะครับ แล้วจะประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้เลยนะครับ สำหรับลัคนาราศีพฤษภอย่าพึ่งนะครับ ทุกไปนะครับ เพราะว่าวิกฤตยังคงเป็นโอกาสเฉพาะเราเลยนะครับ รับพฤษภนะครับ ต้องเปลี่ยนแปลงในลักษณะแบบนี้นะครับ พอมาดูจากดวงดาวนะครับกำลังของมฤตยูเนี่ยนะครับที่สร้างในเรื่องของเช่นว่าเคยมีบริวารอยู่มีลูกจ้างอยู่ก็เดี๋ยวทยอยออกทยอยออกนะครับหรือว่าเคยมี อของสะสมนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสะสมรถสะสมบ้านก็ทยอยออกไปอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะค่อยๆเริ่มฟื้นชะตาดีขึ้นมาแล้วนะครับตั้งแต่เดี๋ยวรอประมาณสักช่วง มิถุนาเป็นต้นไปนะครับเรื่อยไปถึงปลายปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพฤษภเองนะครับก็เป็นในหนึ่งในลัคนาที่เคยโดนดาวบาปเคราะห์นะครับแรงๆนะครับทำร้ายทำลายมาในช่วงที่ผ่านมาตอนนี้ก็ทยอยหลุดไปแล้วอย่างเสาร์พระพฤหัสนะครับก็หลุดออกไปช่วงหนึ่งนะครับมฤตยูก็จะทยอยหลุดออกไปในช่วงที่สองนะครับเหลือแต่พระราหู ท่านเดียวเนี่ยแหละครับที่เข้ามาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราในช่วงที่เข้ามาอยู่เนี่ยอยู่ไปจนถึงวันที่สิบกันยาหกสามคือปีนี้แหละนะครับถึงกันยาหกสามก็ยังค้นทรัพย์เราอยู่นะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนวิกฤตก็กลายเป็นว่า ให้คุณในเรื่องของการเงินเราดีได้ด้วยนะครับตั้งแต่ปัจจุบันนี้เลยนะครับจนถึงสิบกันยาหกสามนะครับเพราะฉะนั้นราศีพฤษภนะครับอย่าท้อแท้อย่าเพิ่งหมดกำลังใจไปนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกำลังจะเริ่มดีนะครับในดวงชะตาของตัวเรานั่นเอง แต่อย่างไรก็ดีนะครับเดี๋ยววันที่เก้าตุลาคมนะครับดาวพระอังคารนะครับจะโคจรผิดปกติอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าเรียกว่าเดินวิปริตนะครับจะถอยหลังกลับมานะครับในเรือนของลาภะนะครับแต่บังเอิญว่าดาวพระอังคารในดวงชะตาของตัวเราเนี่ยนะครับเป็นเจ้าเรือนของปัตตนิด้วยนะครับเป็นเจ้าเรือนของวินาศนะด้วยนะครับหมายความว่าอะไรนะครับ ถ้าเราบริหารการจัดการในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้มันดีเนี่ยก็จะไม่เกิดปัญหาแต่ถ้าเช่นคนที่ไปทำงานร่วมกับคนอื่นคนที่ไปร่วมหุ้นกับคนอื่นเนี่ยนะครับ แล้วพอเกิดปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมา แบ่งสัดส่วนอะไรกันไม่ชัดเจนนะครับเพราะสัดส่วนการแบ่งสัดส่วนคืออะไรดาวเสาร์พฤหัสใช่ไหมครับไปอยู่ในภพสุภะการแบ่งสัดส่วนกันไม่ชัดเจนนะครับอาจจะมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นจนทำให้เกิดการแยกทางกันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้น ราศีพฤษภยังน่าเป็นห่วงนะครับในเรื่องของการที่ดาวพระอังคารจะถอยหลังกลับมาตั้งแต่วันที่เก้าตุลาคมเป็นต้นไปยันปลายปีนะครับเรารู้อย่างนี้นะครับรู้ไว้ก่อนล่วงหน้าเราก็รู้ต้องตั้งแผนตั้งรับเอาไว้นะครับว่าเอาโอเคแล้วถ้ามีเหตุการณ์แรงๆเกิดขึ้นหุ้นส่วนเรากับเราเนี่ยนะครับอาจจะแตกแยกกันเกิดขึ้นได้เพราะนั้นเราก็ จัดการบริหารอะไรทุกอย่างให้มันชัดเจนให้มันรัดกุมนะครับจะได้ไม่มีปัญหาตามกลับมาภายหลังให้กับตัวเรานั่นเองนะครับแต่มฤตยูกับราหูที่แปลว่าต่างชาติต่างประเทศเนี่ยก็ยังให้คุณดีเช่นใครไปศึกษายังต่างประเทศ แบบนี้นะครับก็ยังคงสามารถทำได้นะครับให้คุณดีนะครับกับตัวเราอยู่นะครับ เรื่องของความรักกันบ้างเนี่ยนะครับเรื่องของความรักหลายๆคนนะครับบอกว่าโสดนะครับโสดทำยังไงดีนะครับก็ไม่ต้องทำยังไงนะครับก็ทำตัวปกตินะครับทำตัวให้มั่นใจนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับแต่ถ้าถามผมนะครับบอกว่าเดี๋ยวประมาณมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะมีโอกาสดีๆนะครับที่สำหรับคนโสดนะครับ จะเริ่มที่จะ พบเจอเจอคนรู้ใจนะครับเข้ามาได้นะครับจากที่บอดสนิทนี่นะครับก็จะเริ่มดีขึ้นแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับมีคู่ครองแล้วนะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของแนวความคิดต่างๆที่ไม่เข้าใจกันนะครับหรือว่า ความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนไม่ต้องไปเอาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเช่นไม่ต้องเอา ผู้ใหญ่นะครับไม่ต้องเอาแนวคิดของเขาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเราก็ดูแลกันของเราให้ดีๆนะครับแล้วครอบครัวก็จะยังคงเป็นครอบครัวให้กับตัวเราได้ดีอยู่นะครับเพราะว่าในเรื่องของปัญหาครอบครัวเนี่ยนะครับมองว่าเดี๋ยว ช่วงจังหวะนี้เลยนะครับก็เริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับเพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับมีผลกระทบเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นดูแลกันให้ดีๆนะครับเดี๋ยวพอผ่านปีนี้ไปได้นะครับก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทุกๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆคนนะครับมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญการเงินงอกเงยมากมายนะครับมีโชคดีเข้ามาตลอดทั้งปีหกสามสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความมั่นคงทางด้านการงานและความรักสุขสมหวังตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เลยนะครับขอบพระคุณครับ